วาตภัยถล่มเหนือ อุตุเตือนพื้นที่เสี่ยงภัย สิบหก จังหวัด เสี่ยงฝน ยี่สิบแปด จังหวัดรับมือวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอสวัสดีนะครับในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ และจะเป็นวันทำงานของอีกหลายๆคน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ สภาพภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างครับ ภาคเหนือมีฝนกันไหมวันนี้อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาด้วยนะครับ บริเวณไหนที่มีอากาศร้อนบริเวณไหนที่มีฝนบริเวณไหนที่มีอากาศเย็นในตอนเช้า อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เมื่อกดแล้วนะครับเราจะมารับชมข้อมูลของช่องกัน โดยในวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ตาก ลำปางกำแพงเพชร สุโขทัย แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู รวมถึงบริเวณจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยเตือนฝนนะครับ ในวันนี้ ห้า ภาคด้วยกัน บริเวณที่จะมีฝนนะครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ และบริเวณภาคกลาง บริเวณที่จะมีฝนนะครับ บริเวณภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย ชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางนะครับ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี รวมถึงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตราย จากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นภาพพายุฤดูร้อนวาตภัยที่เกิดขึ้นจริง จากทางบ้านที่ส่งเข้ามานะครับ รวมถึงเพจต่างๆ โดยเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนัก ในพื้นที่บริเวณอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ลมพายุได้พัดเอาเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ บริเวณริมถนนแม่กื้นนะครับ ตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงามล้มทั้งหมด สิบสาม ต้นนะครับ โดยส่งผลให้มีไฟดับรวมทั้งหมดนะครับ สอง อำเภอ คือบริเวณอำเภอเกาะคา และบริเวณอำเภอเสริมงามนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เร่งดำเนินการนะครับ อย่างรวดเร็ว ขอบคุณภาพข่าวนะครับจากลานนาโพสต์ ต่อไปนะครับ ภาพข่าวจากเพจคนลำปาง ดอทคอม โดยเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ได้เกิดวาตภัย พายุฤดูร้อน พัดถล่มนะครับ บริเวณโกดังสร้างใหม่ ที่เขตบ้านหนามปู่ย่า หมู่ แปด ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง โดยนะครับ ได้มีโครงเหล็กขนาดใหญ่ ประกบไม้ ซึ่งเป็นโครงที่ทำออกมาเป็นผนังของโกดังใหม่นะครับ ได้หลุดออกนะครับ และตกกับพื้นคอนกรีต โดยนะครับ ได้ล้มทับคนงานก่อสร้างโกดัง เป็นชายนะครับ อายุประมาณ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวไทยใหญ่บริเวณแม่ฮ่องสอนนะครับ เสียชีวิต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างออกมานะครับ พบว่าตามศีรษะและลำตัวถูกโครงเหล็กดังกล่าวนะครับ กระแทกและทับร่างนะครับ เต็มแรงจนเสียชีวิตทันที ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เหตุการณ์ที่สามที่บริเวณวัดสวนดอกไม้จังหวัดเชียงใหม่ ได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนนะครับ ลมกระโชกแรง พัดถล่มนะครับ ทำให้แผ่นทองที่หุ้มพระ บริเวณองค์เจดีย์วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่หลุดปลิวออกมานะครับ ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวนะครับ จากเพจเตือนภัยพิบัติภาคเหนือ ที่บริเวณอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน รวมถึงนะครับที่บริเวณบ้านท่าฟ้าใต้ อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา โดยนะครับได้เกิดวาตภัยลมกระโชกแรง พัดหมุนหอบเอาหลังคาเรือนของชาวบ้านออกมาทั้งหลังนะครับ รวมถึงนะครับได้มีต้นไม้ล้มทับ รถจักรยานยนต์เกิดความเสียหาย บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลัง ขอบคุณภาพข่าวนะครับจากคุณเสียงสวรรค์ และภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ได้เกิดวาตภัยลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ที่หมู่หนึ่ง ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยนะครับพายุฤดูร้อนพัดถล่มทำให้ต้นไม้สายไฟฟ้าขาด บริเวณศาลาวัด บริเวณศาลานะครับนาวัดต้นธงชัย ส่งผลให้ศาลาที่มุงด้วยคาสูงประมาณ สิบ เมตร และมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับจากการหนีเอาตัวรอด โดยเป็นชายนะครับอายุประมาณ แปดสิบ ปีถูกไม้ล้มทับด้านหลังทำให้เสื้อฉีกขาดและบริเวณด้านหลัง ถูกไม้ทิ่มแทงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากข่าวบริกอินโฟ และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเป็นภาพถ่ายจากคุณกฤษณา เป็นภาพฝนนะครับที่กำลังคลืบคลานเข้ามาที่บริเวณจังหวัดพะเยา เมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพข่าวต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณโรงเรียนบ้านไร่ อำเภอปัวจังหวัดน่าน ได้เกิดวาตภัยพายุฤดูร้อน พัดถล่มนะครับ ที่บริเวณโรงเรียนนะครับ โดยวาตภัยลมกระโชกแรงในครั้งนี้นะครับ ได้หอบเอาหลังคาบางส่วนของโรงเรียนนะครับ พัดปลิวว่อน ขอบคุณภาพข่าวนะครับ จากเตือนภัยพิบัติภาคเหนือต่อไปนะครับเราจะมาดูฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วิน ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยในวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป อาจจะมีฝนเข้ามานะครับที่บริเวณหล่มสัก ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร บ้านสวน ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านโอย ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับบริเวณนี้ อุ้มผาง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ทองผาภูมิ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้นครศรีธรรมราช ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร บ้านกลอง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ชะอวด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านหนองบอน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ระโนด ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พัทลุง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร บางแก้ว ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร นะครับ บริเวณนี้เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ในช่วงนี้ คุระบุรี ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ตะกั่วป่า ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ้านกระโปง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พังงา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร นะครับ และท้ายเหมือง หนึ่ง มิลลิเมตร และกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงนะครับในคืนนี้ แต่ก็ยังจะมีตกนะครับในบางพื้นที่หลงเหลืออยู่นะครับในคืนนี้ โดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคใต้ต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเริ่มเข้ามานะครับตั้งแต่ดึกของคืนนี้ เวลาประมาณ สามนาฬิกานะครับอาจจะมีตกเข้ามาโดยจะยังเป็นฝนเล็กน้อยอยู่นะครับในระยะนี้ บ้านดงสวรรค์ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ขอนแก่น ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ชุมแพ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านไผ่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ชัยภูมิ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร บัวใหญ่ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บำเหน็จนรงค์ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร นครราชสีมา ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ปากช่อง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร วิเชียรบุรี ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร สระโบสถ์ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ปราจีนบุรี หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปบริเวณภาคตะวันออก ระยอง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร แกลง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร คลองตะเกรา ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร สอยดาว ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร จันทบุรี หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ตราด หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ นครนายก สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ปราจีนบุรี หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ พนมสารคาม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สามโคก ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สระบุรี ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร สีคิ้ว ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ปากช่อง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร มวกเหล็ก ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร วังม่วง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร นะครับ ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ ห้านาฬิกา กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในวันพรุ่งนี้ โดยจะเน้นนะครับ บริเวณภาคอีสานทางตอนบน รวมถึงบริเวณประเทศลาวนะครับ ที่บริเวณเวียงจันทร์ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร สร้างคอม หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร พรเจริญ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร นาว่า หนึ่ง มิลลิเมตร ท่าแขก ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร สกลนคร ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร บ้านธาตุ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร บ้านดงสวรรค์ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร อุดรธานี ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร บ้านนาคำ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ขอนแก่น ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร กาฬสินธุ์ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ้านไผ่ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ชัยภูมิ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร บำเหน็จนรงค์ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร นครราชสีมา ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ปากช่อง หนึ่ง มิลลิเมตร คอนบุรี ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร นางรอง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร โนนดินแดง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ปราจีนบุรี ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร สระแก้ว หนึ่ง มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ชลบุรี ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร คลองตะเกรา ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร คลองหาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร พัทยา ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร สอยดาว ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ระยอง หนึ่ง มิลลิเมตร แกลง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร จันทบุรี ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ตราด หนึ่ง มิลลิเมตร นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ทับสแกน ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร บางสะพานน้อย ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ชุมพร ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร หลังสวน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร นะครับ ตะกั่วป่า ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ภูเก็ต ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ชะอวด ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พัทลุง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร อ่าวโมแล หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร นะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ ยังมีปริมาณฝนที่ต่ำอยู่นะครับ เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่อาจจะมีได้นะครับ ต่อไปเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ฝนนะครับจะเน้นบริเวณอีสานตอนบน รวมถึงบริเวณประเทศลาวนะครับ ที่เวียงจันทร์ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร บ้านปะโค ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร โนนวารี ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำสม ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร บ้านโนนสว่าง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร บ้านโพนค้อง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรเจริญ สามจุดสอง มิลลิเมตร นะครับ วานอนนิวาส หนึ่ง มิลลิเมตร บ้านดอนดู่ สี่ มิลลิเมตร ศรีสงคราม สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร นาว่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร บ้านนาดี ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ้านปลาปากน้อย ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร นะครับ ท่าแขก หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร รวมถึงอีสานตอนล่างนะครับ อาจจะมีฝนเข้ามาในวันพรุ่งนี้ ยางชุมน้อย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร กันทรารม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร สำโรง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ศรีสะเกษ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร พายุ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ปางกู่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร ไพรบึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เบญจลักษ์ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ภูสิงห์ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร สังขะ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ห้วยทับทัน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ศรีขอรภูมิ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร สนม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร นะครับ และสุรินทร์ ศูนย์ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ และเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนก็จะเข้ามาอีก โดยจะเน้นนะครับ นาว่า หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านธาตุ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร สกลนคร ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ลมสัก ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร นครไทย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เชียงคาน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ภูเรือ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เลย ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร น้ำสม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ้านสวน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ้านโอย ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ปัว หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ อุ้มผาง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ทองผาภูมิ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ภาคใต้ก็มีฝนเช่นกันนะครับ บางสะพานน้อย ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เกาะสอง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ตะกั่วป่า สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร ตรัง สองจุดสาม มิลลิเมตร หาดใหญ่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ และประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังจะมีตก เวียงจันทร์ สาม มิลลิเมตรนะครับ อุดรธานี หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านธาตุ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร งาว ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ บริเวณนี้ วิเชียรบุรี หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร นครสวรรค์ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ทองผาภูมิ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สวนผึ้ง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ สุราษฎร์ธานี ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ตะกั่วป่า ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ภูเก็ต หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร หาดใหญ่ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร และและยะลา ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับ กลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง แต่ก็ยังจะมีตกนะครับ โดยจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก นางรอง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร โนนดินแดง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ตาพระยา ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร คอนบุรี ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ปราจีนบุรี ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ปากช่อง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร นครราชสีมา ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ บริเวณนี้ ส่วนบริเวณภาคใต้ก็ยังจะมีฝนประปรายนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะถัดไปแบบคร่าวๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยในระยะนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคม กลุ่มฝนนะครับจะเคลื่อนตัวจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาที่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับในช่วงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับและหลังจากวันที่สองนะครับคือวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนนะครับจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปนะครับที่บริเวณประเทศไทยโดยนะครับจะเริ่มมีฝนตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเริ่มตกชุกนะครับบริเวณประเทศไทย ในทุกภาคเลยนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ในวันที่ สาม วันที่ สี่ ฝนจะเยอะที่สุดนะครับในวันที่ สี่ ส่วนในวันที่ ห้า เมษายนก็ยังจะมีตกนะครับโดยสรุปนะครับฝนจะชุกจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม จะให้มีนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะถัดไป ส่วนจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยไหมนะครับ ในตัวของพายุโดยการคาดการณ์จากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ถ้าตัวของพายุเคลื่อนตัวเข้ามานะครับบริเวณประเทศไทย บริเวณที่จะมีผลกระทบนะครับ โดยตรงคือบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และเชียงราย ส่วนนะครับบริเวณที่อาจจะมีผลกระทบทางอ้อม ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ เหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ โดยคาดการณ์นะครับและวิเคราะห์จากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com ต่อไปนะครับเราจะมาวิเคราะห์โมเดล จี เอฟ เอส windy dot com นะครับวิเคราะห์นะครับในตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่จะเข้ามาบริเวณประเทศไทยกันนะครับ เช่นกันนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันจันทร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยนะครับในระยะแรกกลุ่มฝนนะครับจะเริ่มก่อตัวที่บริเวณมหาสมุทรอินเดีย และจะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับที่บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน โดยนะครับเราจะเห็นกลุ่มฝนเป็นกลุ่มฝนนะครับหรือกลุ่มหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับโดยเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับพื้นที่สีแดงจะเป็นบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะครับได้ก่อตัวเข้ามานะครับที่บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มฝนนะครับจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศเมียนมาและบริเวณประเทศไทยในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากโมเดล จี เอฟ เอส windy dot com ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการคาดการณ์คร่าวๆจะเริ่มมีฝนเข้ามานะครับที่บริเวณประเทศเมียนมารวมถึงประเทศไทยนะครับที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี สวนผึ้งและหัวหินนะครับ ส่วนโมเดลในระยะไกลนะครับอาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ให้ดูพอเป็นแนวทางคร่าวๆไปก่อนนะครับในระยะนี้ และหลังจากนั้นนะครับ บริเวณกลุ่มฝนจะก่อตัวขึ้นนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือหย่อมฝนเกิดขึ้น แอล เก้าเก้าเก้า นะครับที่บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน หลังจากนั้นนะครับในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกากลุ่มฝนนะครับจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาที่บริเวณประเทศไทยที่บริเวณอุ้มผางนะครับจังหวัดตาก และบริเวณแม่สอดจังหวัดตากนะครับและกลุ่มฝนนะครับหรือหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมฝนหรือบริเวณพายุไซโคลนนะครับ เมื่อเคลื่อนตัวขึ้นนะครับแต่ที่บริเวณฝั่งอาจจะอ่อนกำลังลงนะครับในระยะต่อไป แต่ก็ยังจะเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะครับ เข้ามานะครับที่บริเวณประเทศเมียนมาบริเวณเมืองย่างกุ้งนะครับขอให้ระมัดระวังกันด้วยในเที่ยงคืนรวมถึงตีหนึ่งของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรวมถึงบริเวณเมืองทวาย โดยปริมาณฝนนะครับที่บริเวณย่างกุ้ง โดยคร่าวๆนะครับ ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย่างกุ้ง ยี่สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับเป็นฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับผม
และหลังจากนั้นนะครับกลุ่มฝนจะเคลื่อนเข้ามานะครับประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาในช่วงตีสามของวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยๆสลายตัว แต่บางส่วนนะครับก็จะเข้ามาโดยจะเน้นนะครับบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีก็จะได้รับฝนปริมาณมากเช่นกันนะครับที่ทองผาภูมิ ยี่สิบจุดหก มิลลิเมตรเลยนะครับในวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับจะเคลื่อนตัวขึ้นไปเหนือบริเวณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้าบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยจะเน้นนะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายและเชียงใหม่ ส่วนบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะมีฝนกระทบเช่นกันนะครับ แต่โมเดลยังเป็นอีกระยะไกลนะครับรอรอ confirm นะครับจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ชัดเจนมากกว่านี้ก่อนจึงจะ confirm นะครับว่าตัวพายุจะเข้าบริเวณประเทศไทยอย่างแท้จริงหลังจากนั้นนะครับตัวพายุไซโคลนนะครับก็จะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและนะครับเมื่อมีการสลายตัว ในช่วงที่มีการก่อตัวของพายุไซโคลนนะครับ จะมีลมตะวันตกนะครับและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับในระยะนี้ จะทำให้มีฝนเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่สามเมษายนเป็นต้นไปแต่นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทำงานในช่วงเป็นครั้งคราวเฉยๆนะครับยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนดังนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะยังไม่มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับในระยะนี้นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยคาดหมายลักษณะอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ บริเวณภาคเหนือรวมทั้งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะเน้นทางตอนบนจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุม โดยนะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะปกคลุมบริเวณไทยตอนบนก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับและในระยะนี้ด้วยจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันรวมถึงภาคใต้จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฝนจะเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนจะมี สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วน ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนและจะมีอากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่และจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวัน ลมที่พัดเข้ามายังเป็นลมตะวันตกนะครับความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางพื้นที่นะครับของบริเวณภาคเหนือบางจังหวัดอุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วงกลางวันอาจจะถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิที่ต่ำประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสได้นะครับในบางพื้นที่ต่อไปบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนนะครับอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันส่วน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมและ สอง เมษายนนะครับอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้น และจะมีลมตะวันตกนะครับพัดฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมจะกระโชกแรงนะครับในบางพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดนะครับจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสได้นะครับในบางพื้นที่ต่อไปนะครับบริเวณภาคกลาง ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายนนะครับอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันส่วน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคมจะมีลมตะวันตกนะครับพัดเข้ามาด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมทั้งนะครับจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นและลมตะวันตกนะครับจะพัดฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับจะเน้นในช่วงเช้า ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายในบางพื้นที่อาจจะสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนบริเวณภาคตะวันออก ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันส่วน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมทั้งนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นฝนจะเข้ามานะครับจากลมตะวันตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลก็จะมีคลื่นสูงนะครับประมาณหนึ่งเมตรส่วนในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับลมที่พัดจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้
ร้อยหกสิบสี่ ลมตะวันออกจะพัดฝนเข้ามานะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ความเร็วลมที่พัดเข้ามา สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วน ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับในบางแห่งด้วยเช่นกัน ลมที่พัดนะครับเป็นลมตะวันตกที่พัดฝนเข้ามา ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ปกติทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุดจะเน้นในช่วงเช้า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับในบางพื้นที่ ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับเข้ามา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่พัดฝนเข้ามานะครับ จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วน ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตก ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และบริเวณที่มีฝนตกอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในบางพื้นที่ บริเวณที่ไม่มีฝนนะครับ คลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ ก็ขอให้ประชาชนนะครับ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระมัดระวังนะครับ ในคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยในระยะนี้ อุณหภูมิต่ำสุดจะเน้นในช่วงเช้า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันตลอดช่วงเลยนะครับ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมตะวันออกจะพัดเข้ามานะครับ ด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน ลมจะเปลี่ยนทิศนะครับ เป็นลมตะวันตก พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะเน้นนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ